โปรดฟังเสียงเรา เราทูลขอ เรากระหายพระองค์ โปรดทรงสัมผัส
สวัสดีครับ
โปรดอยู่ท่ามกลางเรา
เราก็มาพบกันเช้าวันนี้เป็น
เราต้องการพระองค์
วันที่เจ็ด มกราคม
ขอพระองค์มา
สองพันยี่สิบสอง นะครับ
เทการฟื้นฟู
เราก็ร่วมกันนมัสการแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว บทเพลงนมัสการ ผมก็จะลงไว้ใน ในสัญญาณคลิปด้วยนะครับ พี่น้องครับวันนี้ เรามาพบกันกับจดหมายรักของพระเจ้านะครับ ในพระธรรมโรมบทที่หกนะครับ ข้อยี่สิบสามนะจดหมายของพ่อนะครับมาถึงเราวันนี้นะครับ โรม บทที่หกข้อยี่สิบสาม เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา จริงแล้วผมจะย้อนถึงทั้งบทเลยนะครับ เอ่อที่ย้อนถึงทั้งบท พระธรรมโรมเนี่ยเป็นเรื่องราวของอาจารย์เปาโล นะกรุงโรมหรือโรมนะครับ กรุงโรมเนี่ยในอดีตเนี่ยก็คือรุ่งเรืองอำนาจมาก อาจารย์เปาโล ในอดีตนะครับ อาจารย์เปาโลเนี่ยเป็น มือปราบ ในอดีตชื่อว่าซาโลเป็นมือปราบคริสเตียน ฟังเรื่องราวแล้วน่ากลัวไหม ถ้าเราดูภาพยนตร์ ในเรื่องของกรุงโรมในเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์ในวันที่พระองค์ทรงตรึงกางเขน พี่น้องครับ ในวันนั้น ซาโล หรือเปาโล ก็คือหนึ่งในทหารหรือหัวหน้า พูดง่ายเหมือนกับถ้ายุคนี้เขาเรียกว่านายพลที่ไปต้องไปคุมงานว่าดู การ ตรึงกางเขนหรือการประหารชีวิต ชายที่ชื่อเยซูเนี่ยนะเป็นไปได้ยังไง ซาโลหรืออาจารย์เปาโลเนี่ยเห็นทุกเหตุการณ์ตั้งแต่การโดนจับมาตรึงกัง มาที่ โดนจับ ที่สวนเกสเสมนีอาจารย์เปาโลเห็นทุกเหตุการณ์ ตั้งแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าโดนจับที่สวนเกสเสมนี แล้วก็พา ไปที่บ้านคายาฟาสมหาปุโรหิตประจำการที่พวกธรรมาจารย์และผู้ใหญ่ได้ประชุมกันอยู่ที่นั่น และสุดท้ายก็ไปให้ปีลาตเจ้าเมืองเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรฮะสั่ง ที่ต้อง ประหารชีวิตตรึงกางเขนนะครับแล้วก็ ปีลาตก็ได้สอบสวนแล้วว่าพระองค์ทรงไม่มีความผิด แต่พระองค์ก็ ไม่ได้พูดอะไร สุดท้ายพระองค์ก็ถูกตรึงกางเขนตามพระมหาบัญชาของพระเจ้า แล้ววันหนึ่งนะ อาจารย์ซาโลหรือเปาโลเนี่ย ก็ตามล่าคริสเตียน ไปถึงเดือเมืองดามัสกัส ดามัสกัสนะ ท่านสามารถไปย้อนดูในในภาพยนตร์ก็ได้นะที่ผมเล่าวันนี้ก็ วันที่พระองค์ทรงบนหลังอาอาจารย์เปาโลไปกับกองกำลัง และแสงสว่างก็เกิดวาบ ดวงตา ของอาจารย์เซาโลก็บอดสนิท สามวันพระเจ้าก็ส่ง สาวกของพระองค์มา ให้มาวางมืออธิษฐาน แล้วก็เกล็ดดวงตาก็ออกตาก็มองเห็น หลังจากนั้นอาจารย์เซาโล ก็ได้เห็นพระเจ้าพระเจ้าทำการอัศจรรย์ในชีวิต หลังจากที่คนเป็นคนที่ตามล่าพี่น้องคริสเตียน <laughs> จะต้องกลับมาประกาศข่าวประเสริฐในเรื่องของการฟื้นคืนพระชนในพระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำการอัศจรรย์ พระเจ้าทรงพระชนอยู่ พระเยซูคริสต์ของเรานั้นทรงพระชนอยู่ เหมือนกับผมเนี่ยครับ วันนี้ผมเห็นแสงสว่างแล้วผมเลยต้องลุกขึ้นมาทำคลิป ประกาศข่าวประเสริฐให้กับพี่น้อง ที่อาจจะได้ดูทางสังคมโซเชียล โอเคครับก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นเรามาอธิษฐานให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราก่อน เราจะอธิษฐานร่วมกันในเช้าวันที่เจ็ดนี้สาธุการพระเจ้าพระบิดาเจ้า องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าสูงสุดของข้าพระองค์ บัดนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงอยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ ที่จะเจิมริมฝีปากของข้าพระองค์นั้น ที่จะแบ่งปันถ้อยคำแห่งพระพร ในวันนี้ที่พระองค์ตรัสกับเราในโรม บทที่หกข้อยี่สิบสาม ขอให้ ความบาปทั้งหมดของเรานั้น ที่พระองค์ทรงชำระแล้วบนกางเขน แม้ว่าความบาปของเรานั้นจะแดงเหมือนเลือด แต่ด้วยความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่ทรงสละชีวิตของพระองค์นั้น บนไม้กางเขนชำระความบาปให้กับ มนุษย์ทุกคนแล้วบัดนี้ข้าพระองค์เชื่อและวางใจ ที่ข้าพระองค์นั้นจะเดินตาม สาวกของพระองค์ จะเดินตามแบบอย่างของอาจารย์เปาโล จะเดินตามแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระบิดาเจ้าขอทรงเจิมริมฝีปากและถ้อยคำของข้าพระองค์ด้วยที่ข้าพระองค์นั้น จะนำซึ่งมาพระพรให้กับคนมากมาย ที่จะเป็นเกลือและแสงสว่าง ที่จะนำพระวจนะของพระเจ้านั้นเผยแพร่และประกาศข่าวประเสริฐจนสุดปลายแผ่นดินโลก เพื่อจะทำให้พระมหาบัญชาของพระองค์นั้นสำเร็จลุล่วง ขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ ที่ข้าพงค์ทั้งหลายจะน้อมนำพระวจนะของพระเจ้านั้นมาดำเนินชีวิตพระบิดาเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ลูกอธิษฐานในความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ ความบาปคืออะไรครับความบาป ความบาป นั่นก็คือสิ่งที่มนุษย์ ไม่เชื่อข้อแรกเลยก็คือสิ่งที่เราไม่เชื่อก็คือความบาป ความบาปเรา ตั้งแต่เราลืมตามมาดูโลกใบนี้เนี่ยเรา ตกในความบาปแล้ว แล้วความบาปนั้นเราจะ โดนฝังลากลึกฝังลากลึกไปตลอดเวลา เราจะมาดูตามถ้อยคำทีละประโยคนะ เพราะว่าค่าจ้างของความบาป คือความตายพี่น้อง <laughs> แรงไหม ผมบอกว่าสุดๆเลย ค่าจ้างความบาปคือความตายคืออะไรครับ ถ้าเราอยู่ในอยู่ในบาป พอเราเกิดมาอย่างที่บอกแล้วว่าเราเกิดมาเจอในความบาปแล้ว เราเกิดมาเนี่ยความบาปความบาปเกิดตั้งแต่อดัม กับเอวาละในสวนเอเดน ที่ไม่เชื่อพระเจ้าที่ไปหลง ละเมิดคำสั่งของพระเจ้าในสวนเอเดน พระเจ้าบอกว่าในสวนเอเดนเนี่ยผลไม้ทุกอย่างทุกอย่างเลยกินได้หมดเลย ยกเว้นต้นไม้เดียวก็คือต้นไม้แห่งจิตสำนึก การรู้ดีรู้ชั่ว แต่เอวาก็เลือกจะเชื่อ งู <laughs> เชื่อผู้อื่น แล้วก็ไปหยิบผลไม้นั้นมาให้สามีตัวเองกินด้วยแล้วก็ให้สามีกิน แล้วก็ ตาก็สว่างขึ้นสว่างในที่นี้หมายความว่า <laughs> รู้ดีรู้ชั่วเพราะพระเจ้าสร้างมนุษย์ เหมือนกับพระองค์ แต่มนุษย์เลือกที่จะไม่เชื่อพระเจ้า แค่คำพูดเดียวแค่สิ่งเดียวเนี่ยแค่ไม่เชื่อเนี่ยก็บาปละ หลังจากที่ ขัดขืนคำสั่ง ของพระเจ้าพระเจ้าก็ต้องไล่ออกจากสวนเอเดนนั่นคือความไม่เชื่อก็ตกในความบาปตกเป็นมลทิน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในความเป็นมนุษย์ของเรา เราย้อนมาถึงในชีวิตของเราในปัจจุบันดีกว่ามาย้อนคิดนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านได้มองเห็นหลายคนผู้เชื่อนะครับที่อ่านจดหมายล็อกของพระเจ้านั่นคือพระคัมภีร์ ในภาคพันธสัญญาใหม่ ในโรมบทที่หกนี้นะครับถ้าเราอ่านในทั้งหมดเลย เราก็จะได้ความหมาย อาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าเช่นนั้นแล้วเราจะว่าอย่างไร ควรเราจะอยู่ในบาปต่อไปหรือเพื่อให้พระคุณมีมากขึ้นอย่างนั้นหรือ อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยพวกเราที่ตายต่อบาปแล้วจะมีชีวิตในบาปต่อไปอย่างไรได้ ท่านไม่รู้หรือว่าเราทั้งหลายที่รับบัพติศมาแล้วในพระเยซูคริสต์ ก็ได้รับบัพติศมานั้นเข้ามาในความตายของพระองค์ เหตุฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้ว โดยรับบัพติศมาเข้าส่วนในการตายนั้น เพื่อว่าพระคริสต์ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายโดยเดชพระสิริของพระบิดาแล้ว ท่าน <laughs> ดูสิครับพระเจ้าทรงทำอัศจรรย์ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าถูกตรึงกางเขนในวันศุกร์ วันเสาร์ ท่านสิ้นพระชนม์ตอนบ่ายสาม ในวันศุกร์ หลังจากนั้นจะเป็นวันใหญ่เขาเรียกว่าวันเอ่อ เป็นวันที่เขาเรียกว่าวันเหมือนก็เรียกว่าวัน วันสปาโตฮะวันบริสุทธิ์ ก็ไปฝังไว้ในอุโมงค์ เช้าวันอาทิตย์ พระองค์ก็ทรงฟื้นคืนพระชนม์ขึ้นมา และปรากฏต่อสายตาสาวก ทุกคนรวมถึง สิบสองสาวกวงในด้วย นี่คือการอัศจรรย์ในสิ่งที่ จริงๆแล้วอาจารย์เปาโลไม่ใช่สาวกด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ด้วยยูดาส ที่ทรยศต่อพระเจ้า ไปบอกให้พวกฟาริสีมาจับพระองค์นะครับแต่ยูดาสก็สำนึกจริงๆแล้วยูดาสน่ะพระองค์ก็ไม่ได้โกรธอะไรถ้าไม่มียูดาสพระองค์ก็ ไม่ได้ได้ตามแผนของพระเจ้าอีกนะครับ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยอาจารย์เปาโลก็ เป็นผู้ประกาศข่าวไปถึงกรุงโรมเพราะพระองค์จะใช้ใครก็จะใช้คนนั้นนะ เมื่อพระองค์ทรงฟื้น ขึ้นจากความตายแล้วพระองค์บอกว่า บัดนี้ผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ก็อยู่ แต่ ใต้พระคุณของพระองค์ พี่น้องครับวันนี้เมื่อเราเป็นผู้เชื่อแล้ว เราอยู่ใต้พระคุณแล้ว พระองค์บอกว่าเราชนะโลกนี้แล้ว เราชนะโลกนี้แล้วพี่น้องครับ ผู้เชื่อทั้งหลายครับวันนี้เราต้องลุกขึ้นเป็นเกลือและแสงสว่างและประกาศบอกว่าผู้ที่มาเชื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นคุณชนะโลกนี้แล้วคุณชนะความบาปแล้วความบาปจะไม่มีอีกต่อไปแล้วพี่น้อง